นักเล่าเรื่องชุมชน สนับสนุนโดย กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ปกาเกอะญอ ชนเผ่าที่มีอัตลักษณ์อันโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิถีชีวิต อาหารการกิน ภาษา และที่สังเกตได้อย่างชัดเจนคือ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย วันนี้เรามากันที่บ้านเพชรนิยม ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อพบกับผู้ถักทอสายใยแห่งจิตวิญญาณของชนเผ่าปกาเกอะญอ คุณมึเทะแฮ นาน้อง ทุกชุมชนมีเรื่องเล่า และทุกเรื่องเล่ามีคนเล่าเรื่อง และนี่คือผู้ถักทอสายใยแห่งจิตวิญญาณของชนเผ่าปกาเกอะญอ คุณมึเทะแฮ นาน้อง สนับสนุนโดย กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย